เอาละฮะสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่กิจกรรมของเราครับกับ biogang on the Road ปีที่ 6 แล้วนะฮะซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนหรือ bedo นั่นเองนะฮะปรบมือให้กับ bedo หน่อยเลย ขอบคุณมากๆนะฮะที่สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะครับและหลายคนก็เพิ่งเคยมาร่วมโครงการนี้เป็นครั้งแรกแต่หลายคนก็เคยอาจจะมาแล้วหลายครั้งนะฮะวันนี้แน่นอนเลยครับพี่ตั้มมีรายละเอียดโครงการนะครับคร่าวๆให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันถ้าพร้อมแล้วเนี่ยให้น้องๆแล้วก็อาจารย์ทุกๆคนนะครับไปชมกันได้เลยจาก Multimedia Presentation ณ บัดนี้ครับ
มาร่วมกันสร้างเครือข่ายเยาวชน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างองค์ความรู้ เพื่อเผยแพร่สู่สาธารณชนทั่วประเทศ ในการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรชีวภาพอย่างสร้างสรรค์ ควบคู่กับการอนุรักษ์อย่างยั่งยืน มารู้จักคุณค่า รู้จักใช้ รู้จักรักษา รู้จักป้องกัน ทรัพย์ในดินสินในน้ำของเราให้ดำรงอยู่ตลอดไป อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมนะคะเข้ามาร่วมเป็นเครือข่าย biogang ที่
เข้ามาร่วมเป็นเครือข่าย biogang ที่
www.biogang.net นะคะ
www.biogang.net นะครับ ทรัพยากรชีวภาพเพื่อเศรษฐกิจไทยจากฐานชีวิตสู่เศรษฐกิจชาติ สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน
และก็ในวันนี้นะฮะต้องขอบอกเลยครับเราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีจาก bedo นะฮะมานั่งอยู่ในห้องนี้ด้วยอย่างที่พี่ตั้มได้บอกไปนะครับเรามาพบกับท่านเลยดีกว่าครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสุชาดาชัยยพรครับที่ปรึกษาสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพขึ้นมากล่าวทักทายทุกๆคนครับ
สวัสดีนะคะท่านอาจารย์คุณครูและก็นักเรียน จากโรงเรียนต่างๆในจังหวัด Ubon Ratchathani นะคะ วัตถุประสงค์หลักของเราที่เรามาจัดกิจกรรมดีๆในวันนี้ก็เนื่องจากว่าสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนเนี่ยเราเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะตอนนี้มีอายุ7ปีแล้วก็โครงการ biogang เนี่ยก็มีอายุ6ปีเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับเด็กนักเรียนกับเยาวชนนะคะอยากจะให้พวกเรา กับ โรงเรียนต่างๆเนี่ยค่ะให้ความสำคัญแล้วก็รู้จักกับ ทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพสิ่งที่เรามีมาตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตายายนะคะสิ่งเหล่านี้เราเนี่ยสามารถทำให้มันเกิดเศรษฐกิจได้ถ้าเห็นจาก VTR เนี่ยเราก็จะรับทราบว่าต่างประเทศเนี่ยก็ทุกคนก็อยากได้สิ่งเหล่านี้จากประเทศเรานะเพื่อที่จะไปแปรรูปไปผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นยารักษาโรคเราก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาช่วยกันสื่อสารแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะเราถึงได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่ให้เห็นชัดๆนะคะวันนี้พิธีกรของเราเนี่ยคุณตั้มเนี่ยเขาก็แต่งตัวเนี่ยตัวนี้คือภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายหรือผ้าขาวม้านะคะเอามาสามารถเอามาทำเป็น เพิ่มมูลค่าก็คือทำเป็นกางเกงที่เขาใส่เนี่ยอย่างน้อยก็ราคาเนี่ยจะสูงกว่าพวกผ้าขาวม้าที่เป็นผืนๆนะคะซึ่งก็มีประโยชน์และก็สวยงามด้วยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราก็จะได้เห็นนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้นสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็ ร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะคะที่ปีนี้ก็จังหวัดอุบลโชคดีวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมเราไม่ได้ทำทุกจังหวัดเพราะว่างบประมาณเราไม่เพียงพอนะคะก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านมากครับ เดี๋ยวให้ท่านยืนบนเวทีก่อนเลยนะครับ อย่าเพิ่งลงไปไหนครับ แล้วก็ขอเชิญ Bio Ambassador ของเรา น้องมิ้นชาลิดาวิจิตรวงศ์ทองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจาก bedo ขึ้นมาบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพกันเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะก็สวัสดีคุณครูอาจารย์แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ที่จังหวัดอุบลเนาะ
เป็นปีที่ 2 แล้วสำหรับ Bio Ambassador ของเรานะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทาง biogang ที่เลือกเราเป็น Bio Ambassador นะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติ ซึ่งมีคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้เก็บเกี่ยวกับประสบการณ์ตรงนี้แล้วได้ศึกษากับสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในอนาคตได้
ครับ
สามารถนำมาดัดแปลงเป็นสิ่งที่น้องๆอาจจะแบบว่าร่วมกันทำอย่างผ้าขาวม้าอย่างเงี้ยเราก็ทำได้
อ่า อ่า
นะครับเว็บไซต์ biogang นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ วิธีการเข้าใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราเปิดคอมพิวเตอร์ที่บ้านเราขึ้นมา หรือที่โรงเรียนเราขึ้นมานะครับ แล้วต่ออินเทอร์เน็ตอยู่แล้วในประจำวันเนี่ยนะครับ ก็เปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์อาจจะเป็น IE เป็น Firefox เป็น Chrome เป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็พิมพ์ www.biogang.net เข้าไป นะครับแล้วก็เคาะ enter หนึ่งครั้งก็จะมีหน้าจอแบบนี้ครับปรากฏขึ้นมา อันนี้ก็ถือว่าเราได้เข้าสู่เว็บไซต์ biogang เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่พวกเราเนี่ยเข้าไปอย่างเช่น ยกตัวอย่างสมัครสมาชิก เราก็ใส่ข้อมูลชื่อใช่ไหมฮะเราอยู่โรงเรียนอะไรชื่ออะไรเข้าไป มันก็จะมารวมไว้ที่นี่ นะครับ นอกจากนี้เองในอนาคตถ้าเกิดว่าเรามีความสนใจไปบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เช่นข้อมูลต้นไม้ข้อมูลสัตว์ข้อมูลผู้รู้ภูมิปัญญา มันก็จะมารวมไว้ให้ในโปรไฟล์ของเรานั่นเอง
สี่คนครับใครครับมาครับตอบได้มาเลยครับตอบได้มาครับหนุ่มน้อยครับหนุ่มน้อยมาครับ อีกสองคนครับมาครับอีกหนึ่งคนครับ คนสุดท้ายเร็ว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 มาแล้วโอเคมีสี่คำตอบด้วยกันสำหรับ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ชัวร์นะฮะไม่งั้นเราจะยึดบ้านคุณทันทีเลยนะฮะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับโอเค